ส่วนบรรยากาศในวันรายอ 6 หรือว่าวันรายอแนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมจังหวัดยะลาที่เดินทางไปเยี่ยมเยียนกุโบของบรรพบุรุษนะคะ พร้อมทั้งร่วมกันทำความสะอาดขอพร สวดดูอาตรงบริเวณของหลุมฝังศพบรรพบุรุษค่ะ ก็หลังจากที่มีการทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บรรดาผู้ปกครองค่ะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ และในช่วงวันนี้ของวันนี้ค่ะ ก็บรรยากาศในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยเฉพาะบริเวณบ่อน้ำพุร้อนเบตง จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุด แล้วก็บวกกันกับช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงปิดเทอมของไทยด้วยทำให้ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นพิเศษ โดยบ่อน้ำร้อนเบตงค่ะ เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในตำบลตาเนาะแมเราะนะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีแร่ธาตุต่างๆ ค่ะ มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 80 องศาค่ะ มีความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ